ผลลัพธ์ก็จะแสดงหน้าปกหนังสือนะคะ รวมทั้งชื่อผู้แต่งสำนักพิมพ์นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ One Database One Concept Two ฐานข้อมูลในวันนี้คือ Thai Academic eBooks นะคะ เป็นฐานข้อมูลหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ไทยนะคะ สำหรับผู้ที่ใช้งานผ่าน msu Wi-Fi นะคะ ภายในเครือข่ายมหาวิทยาลัยนะคะ และมีการใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์ พี ซี หรือโน้ตบุ๊กนะคะ จึงจะสามารถสืบค้นนะคะ และอ่าน อีบุ๊กจากฐานข้อมูลนี้ได้ค่ะ จากหน้าเว็บสำนักวิทยาบริการนะคะ เราไปที่ฐานข้อมูลออนไลน์นะคะ เลื่อนลงมาในส่วนของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะคะ คลิกที่ Thai Academic eBook ค่ะ เลื่อนลงมาทางซ้ายนะคะ จะมีการแสดงหมวดหนังสือนะคะ ในวงเล็บก็จะเป็นจำนวนผลลัพธ์นะคะ ถัดลงมาจะมีการแบ่งตามชนิดของหนังสือนะคะ ในวงเล็บก็เป็นจำนวนผลลัพธ์เช่นกันค่ะ เลือกกลุ่มที่เราสนใจนะคะ ผลลัพธ์ก็จะแสดงหน้าปกหนังสือนะคะ รวมทั้งชื่อผู้แต่งสำนักพิมพ์นะคะ คลิกเลือกรายการหนังสือที่เราสนใจ จากนั้นคลิกที่ไอคอนอ่านหนังสือค่ะ ทางซ้ายนะคะจะเป็นสารบัญหรือทางลัดที่จะนำไปสู่หัวข้อนั้นๆได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ แถบด้านบนนะคะ สามารถพิมพ์หน้าที่เราต้องการนะคะ แล้วกด Enter ค่ะ ถัดมาเป็นเครื่องมือนะคะ ที่ใช้ปรับระดับซูมเข้าซูมออกนะคะ และเครื่องมืออื่นๆทางด้านขวานะคะ ก็เลือกได้ตามความต้องการของผู้อ่านเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ ให้ช่อง AREC MSU Channel ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ